อยู่ด้วยไหม ต้องการเพื่อนสักคน อยู่ข้างๆไหม ยินดีนะถ้าเธอ อยากจะระบายฉันบอกว่าคิดถึงใคร คนที่เธอหวังว่าเขาจะเดินกลับมา เข้าใจนะ คนยังรักมากมายมันก็ลืมช้า เวลาทุกโมงยามอยู่กับน้ำตาในใจมันยังค้างคา ยังหลับตาเห็นทุกภาพวันวานอย่างนี้ ฉันเห็นเธอหวังฉันก็หวังให้มันจริงสักทีแต่เธอจะรอเธอไม่ท้อเธอว่าดีก็ดีแต่ฉันจะขอฉันก็ขอเธอแค่นี้ ถ้าหากว่าเขาไม่กลับมาถ้าถึงเวลายอมแพ้ ฉันขอเป็นคนดูแลเธอจะได้ไหมถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา ถ้าเธอเริ่มท้อใจ คงมีสักวันที่ยอม สักวันที่เธอนั้นพร้อมให้ฉันเข้าไป ถ้าเป็นเขา ฉันคงไม่ทิ้งเธอ อยู่กับความเหงา ให้เธอทรมานอยู่อย่างว่างเปล่าเจ็บปวดกับทุกเรื่องราว คงกลับมาหาไม่เงียบไปเลยอย่างนี้ ฉันเห็นเธอหวังฉันก็หวังให้มันจริงสักทีแต่เธอจะรอเธอไม่ท้อเธอว่าดีก็ดีแต่ฉันจะขอฉันก็ขอเธอแค่นี้โอ้ ถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา ถ้าถึงเวลายอมแพ้ ฉันขอเป็นคนดูแลเธอจะได้ไหมถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา ถ้าเธอเริ่มท้อใจ คงมีสักวันที่ยอม สักวันที่เธอนั้นพร้อมให้ฉันเข้าไป วันใดเขาหวนขึ้นมา อยากห่วงฉันพร้อมลาเสมอถ้าเพียงเธอต้องการให้ฉันไป ถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา ถ้าถึงเวลายอมแพ้ ฉันขอเป็นคนดูแลเธอจะได้ไหมถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา เธอรอไม่ไหว คงมีสักวันที่ยอม สักวันที่เธอนั้นพร้อมให้ฉัน ทั้งใจ ขอบคุณครับ ไม่แน่ใจว่าจำกันได้หรือเปล่าฟลุ๊คไอน้ำนะครับกับซิงเกิลเมื่อกี้ถ้าเขาไม่กลับมานะครับก็จากข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ครับยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับจำคัลเลอร์พีชครับ
นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญมาคุยกันทางด้านนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญศิลปินจากข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมคุณปุ๊กนะฮะคุณเอ็มแล้วก็คุณพัฒน์ครับ
เรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออยากจะบอกว่าพอเวลาเราได้ฟังสดๆจริง
โห
ๆ แล้วแบบขนลุกเหมือนกันทุกท่านคือแบบ
เนาะ คือจะบอกว่าทุกท่านต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าออนก็คือโตมากับเพลงของทุกคนเลยทุกคนจริงๆ
ทุกคนเลยนะฮะ
แล้วตอนนี้มันคือนั่งกรี๊ดเป็นติ่งอยู่ตรงนั้นว่าอ้ายร้องได้ร้องได้ทุกเพลง
แล้วยิ่งได้ฟังสดๆในซูแบบนี้เนี่ยแบบ
ใช่ สุดยอดเลยนะคะ ก็ต้อง
ใช่
แต่ไม่ต้องบอกนะครับว่านานเท่าไหร่แล้วไม่ต้องบอก
บอกว่า
เราไม่ต้องบอกนะฮะ
นี่ผมก็เป็นแฟนของพัน
<laughs> ที่หนึ่งไม่ไหวแต่ว่า
นานแล้วนะฮะ
พูดแค่ว่าโตมาด้วยกัน
เราก็ โตมาด้วยกันแล้วกันอ่ะใช่
เหมือน NineEntertain ไงเราก็โตมาด้วยกัน
ถูกต้องเราโตมาด้วยกันต้องบอกว่าทุกท่านก็คือจริงๆก็ห่างหายไปบ้างเนาะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ comeback กลับมาพร้อมกับผลงานใหม่ๆด้วยนะ
ครับผม
ครับ
คะ
ใช่ครับ ตอนนี้กลับมากับผลงานใหม่แล้วก็อยู่ค่ายใหม่
เป็นยังไงบ้างคะ อ๋
ค่าย
ครับผม
อ
ข้าวสารนะครับ ซึ่งผม จะเป็นโปรเจกต์เดียวกันกับพันนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
โปรเจกต์ขอบคุณที่กลับมา
ขอบคุณที่กลับมา
ครับ
โอ
ใช่ครับ ก็มีพันเป็นคนแรกนะครับ
้
มีผม แล้วก็มีพี่อ่ำอมรินทร์
ครับ อ๋อ
โอ้
ครับ แล้วก็ที่ผู้เปิดตัวไปคือพี่ปราโมทวิเลปนะ
อ๋อ
อ๋อโอ้โห
แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่กำลังจะเปิดอีกนะฮะเป็น
ครับผม
ค่ะ
วงคราวนี้แบบวง ผมไว้ก่อนนะ
อุบไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เขาห้ามบอกใช่ไหมโอเค
ยังไม่บอกเอาเป็นความลับ
ได้ยังไม่บอกนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าได้รู้เนี่ยก็ต้องพูดว่าขอบคุณที่กลับมา
ถ้าไม่สะกิดนี่ปล่อยแล้วนะเนี่ย ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเป็นคนที่หลายๆคนน่าจะต้องคิดถึงกันแน่นอน
ครับผม
ใช่ครับ
นะคะพี่ฟูคะเป็นไงบ้างคะกลับมาครั้งนี้
ก็ห่างหายไปนานครับจริงๆระยะเวลาก็ประมาณ8ปีกว่าครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็กลับมากับข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นโปรเจกต์เดี่ยวของตัวเองรู้สึกยินดีมากที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คนเก่าๆที่เป็นแฟนเพลงเราเก่าๆเนี่ยได้เห็นเราร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝากถึงคนรุ่นใหม่ๆทุกๆคนก็ช่วยฟังเพลงของผมอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ลุกกลับมาแล้ว
เนาะ
ใช่ครับ
นะครับผม
พี่จ้ำค่ะ
ครับก็
เพลงก็คือยอดวิวถล่มทลายมากๆเลยในโลกโซเชียล
โอ้โหขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าได้ร่วมงานกับข้าวสารนะครับก็เพลงหมอกก็น่าจะต้องขอบคุณ
ค่ะ
PM 2.5 นะครับที่ทำให้เพลงผม
ครับ ตอนนั้นที่เขียนขึ้นมามี
ได้เป็นที่รู้จัก
PM 2.5 อยู่นะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่แล้ว
จริงเหรอคะ
ครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ยแต่เพลงมันเพอด้วยแหล เนาะ
ก็นั่นแหละครับก็ต้องฝากเพลงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะพี่พันธ์เองจริงๆก็เคยไปร่วมทริปกับ
ครับผม
NineEntertain เหมือนกัน
เห็นบอกว่าไปสวนผลไม้หรืออะไรนะฮะสวนผลไม้หรือว่าจำไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะแต่ไม่เป็นไรเรายังมีผลไม้ที่เก็บไปตั้งแต่ทริปนั้นจนถึงตอน
จำได้ไหมคะ เหรอ โอ้
พูดเล่นผมพูดเล่น
ยังอยู่แล้วครับ
<laughs> ไม่น่าเป็นที่ระลึกไง
เป็นที่ระลึกไว้
ไม่มีแต่ว่าอันนี้ก็เคยไปทริปกับ NineEntertain เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะโอ้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีทริปหน้าเดี๋ยวเราชวนใหม่นะคะนะก็
ครับผม
ชวนไปทั้งค่ายเลยนะฮะ
เพราะว่า ชวนได้เลยค่ะชวนไปทั้งค่ายแล้วก็เอาเพลงเก่าๆมาร้องให้เราฟังด้วยนะคะ
ชวนทั้งค่ายเลยไปทั้งค่ายเลย ใช่แล้วฮะ
แต่ว่าสำหรับผลงานใหม่ๆของค่ายนี้ของแต่ละคนสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผม
ติดตามได้ Facebook นะครับของข้าวสาร
ครับผม
Entertainment นะฮะแล้วก็YouTube ของข้าวสาร
ค่ะ
Entertainment เหมือนกันนะฮะแล้วก็โปรเจกต์ขอบคุณที่กลับมาด้วยนะครับ
ครับผม
ก็จะมีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย
อืม
ติดตามได้เลยฮะ
ข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมวัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นี้ขอบคุณศิลปินทั้ง4ท่านนะคุณเอ็มคุณพันธ์คุณปุ๊กคุณจ้ำนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค
ให้ลงทางด้านนี้นะ
ขอบคุณครับ
่ะ
ครับผมขอบพระคุณทั้ง4 ท่าน
ยินขอบคุณมากๆนะคะโหเราก็หายคิดถึงไปเหมือนกันเนาะเพราะว่าก็เป็นหลายๆท่านที่เราก็เติบโตมาด้วยกัน
ใช่ แล้วชอบ